เอานะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันใน Minecraft ใน mod pack ที่มีชื่อว่า Crazy Craft อีกแล้วนะครับผม ซึ่งใน part นี้นะครับผมว่าผมจะหาพวกแกะพวกนี้นะฮะ แล้วก็เอามันมาทำพวก ชุดเกราะนะครับผมเดี๋ยวนะผมจำเป็นต้องมีกรรไกรก่อนเพราะว่าเราไม่ควรฆ่าแกะนะครับตอนในช่วงนี้ นะฮะ เนื่องจากว่ามันมีคุณค่าสำหรับเรามากๆเลยนะฮะ ซึ่งเราใช้พวกกรรไกรในการตัดขนแกะแทนนะครับผม ถึงแม้ว่ามันบางทีมันก็จะออกแล้วแต่เนาะ มันจะสุ่ม drop ออกนะครับผมว่าแกะตัวนี้จะให้เท่าไหร่ อะไรทำนองนี้นะครับผม แต่ตอนนี้ผมได้ผลเบอร์รี่มานะบลูเบอร์รี่นะครับผม อันนี้ผมว่าอ๋อ อันนี้เอาไปทำพวกนี้ได้นะฮะ ปึ๊บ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 โอ้โห75หน้า โอเค ผมอยากจะทำชุดเกราะแบทแมนว่ะ แบทแมนนี่มันต้องใช้อะไรฮะ ใช้เจ้า เดี๋ยวผมเอาแร่ไอ้ นี่เผาก่อนดีกว่า นะครับผม ปึ๊บ โอเค furnace เตาเผามา ตึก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  อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอา โคมา แล้วก็เริ่ม เอ้ย อะไรมันโจมตีเราวะ อู้โอ้โห สเกล มีการฆ่าติด Wither ด้วยเหรอ เดี๋ยว ก่อนดิ โอ้โห สเกลอะไรเนี่ยฆ่าแล้วติด Wither ด้วย เฮ้ย ไม่ตลกนะ ไม่ตลกนะ เถื่อนมาครับ สเกลฆ่าติด Wither นะฮะผมจะรีบทำชุดเกราะ แบทแมนให้เร็วที่สุดนะฮะ เกราะเดดพูลได้ครับผม เดดพูลใช้ โอ้โห iron block เยอะว่ะ เกราะแอนท์แมนก็ทำได้นะฮะ ว้าว นี่มันเรดฮูดไม่ได้เดดพูล ruby มา แล้วก่อนที่เจ้า แมงมุมตัวใหญ่จะเห็นผมนะฮะ โอเค เรดฮูด โอเคฮะ เพิ่มพลังป้องกันอยู่นะครับผม ซึ่งเอาตรงๆผมอยากได้ sapphire เหมือนกันนะเนี่ย แต่มันก็ไม่ทันแล้วละฮะ grappling hook นี่สร้างมาจากอะไรวะเนี่ยอ๋อ iron อย่างนี้นะครับผม มันมีแร่จากแร่ทอด้วยนะครับผม ก็เอาแร่ทอเผานะฮะ และนี่ก็เผาเพิ่มนะครับผม โอเคครับ เรามีแร่จากอะไรฮะ บล็อกรังสีแกมมานะครับผม อันนี้ต้องรออีกนานเลยนะฮะ กว่าเราจะทำชุดฮักได้ นะครับผม ไทเทเนียมนะฮะ ไทเทเนียมอันนี้นั่นดีกว่า ไม่ได้ยังไม่ได้ นี่คืออะไร Ancient Spawn Egg อ๋อ เป็นโพไว spawn ของนะฮะ ชุดแฟลตต้องมีพวกนี้ก่อนนะผม เลสนะฮะ โอ้โหแบบยุ่งยากพอสมควรเลย ไปทำ Batgirl Grappling Hook นะฮะ โอเคฮะ ในเกมของเราเป็นเดมเมโมของ Red Hood ที่คล้ายๆหน้าตาคล้ายๆดูคล้ายๆกับ Deadpool แล้วผมไม่มีชุดด้วยว่ะ แมงมุมลายตัวนั้น โอ้โห ตัวนั้น มันตีทีนี่แบบ เลือดแทบกระฉูด ให้ตายเถอะ มันกัดแล้วตัวไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนหรอ มันกัดอย่างเงี้ย โอ้โห นึกว่ากัดแล้วจะกลายเป็นสไปเดอร์แมน แหม มันไม่ได้กัดเบาๆนะ มันกัดทีที่แบบเลือดที่แบบ แทบจะกระอักเลือดตายนะฮะ รู้สึกระแวงแถวนี้มากๆเลยครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันเนียน มันเนียน มันเนียนนะแบบมันถ้าเกิดมันอยู่มันไม่ได้อยู่ในกลางป่านี่ผมจะแบบมันไม่ค่อยเนียนแต่นี่มันเนียนนะฮะ มันอยู่กลางป่าอย่างนี้เลยเว้ย สุดยอดจริงๆครับผมอุ้ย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 ทักทัก ตัวอะไรวะทักอ่ะ อุ้ย อุ้ยผมดันตกว่ะโอ้ย เห็นผมขาทักกันแล้วฮะน่าจะเป็นพวกโจรมั้ง มัน drop gold ingot ให้ผม2อันว่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ สร้างบ้านก่อนนะผมพอตอนเช้าเดี๋ยวว่า ผมคิดไว้ว่าผมจะสร้างบ้านนะแต่ไอ้แมงมุมตัวใหญ่ๆนั้นก็อยู่ยังอยู่นะฮะ เนี่ยผมเรียกว่าไอ้มุมใหญ่ๆดีกว่า ผมอยากจะไปหาแกะนะฮะได้แบบมาทำพวกชุดเกราะอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วผมมีโอกาสที่จะตีสู้กับแมงมุมใหญ่ๆได้ไหมเนี่ยคือ อู้ระยะการตีมันแบบเหมือน แมงมุมใหญ่ๆแค่คิวอาร่าอะไรมองเนี้ย นะครับคือผมจะไปเข้าใกล้มันไม่ได้เลยนะเจ้าแมงมุมใหญ่ๆแบบแมงมุมมิคิวอาร่าด้วยวะ ไม่เถื่อนอย่างวะเนี่ยแบบโอ้โหเรียก monster สายประเภทเถื่อนนะผมมิคิวอาร่านะครับแม่ผมว่าผมต้องแบบผมจะไปสำรวจตรงนั้นก่อนนะฮะ มันมีอะไร ไอ้ในบ้านหลังนี้เนี่ย มีเพชรอยู่ครับผม อุ้ยอุ้ย โอ้โหนี่มันโอ้โหมีลาวาอยู่ข้างบนด้วย นะครับแน่ การดักชั้นดีนะฮะ ซึ่งเราก็มาอยู่ที่ไหนอะเนี่ยฮัลโหลแล้วผมมาอยู่ไหนอะเนี่ย นี่บล็อก lapis ใช่ไหม lapis lazuli block What the heck ซอมบี้เด็กใส่ชุดเกราะอย่างดี คืออะไรอะโอ้ผมตายว่ะผมแบบโดนในตัวนั้นฆ่าว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่ากันไปดีกว่าเฮ้ยนี่มัน ไอ้นิ้วนี่นี่ว่ะอ๋อ ผมนึกว่ามันเป็นพวกที่มันคล้ายๆกับ lucky block นะฮะโอเคครับผม นี่ผมสามารถใส่พวกหมวกได้นะฮะว่าผมจะเลือกหมวกอะไรนะครับผม ตัวนี้ก็ได้หมวกเนี่ย มันดูเท่ดีนะฮะแน่ ข้าววัวมันเอาหนังจากอยากได้หนังมันมากเลยฮะหนังวัวโอ้โหมันเป็นแบบกับดักที่แบบโคตรแนบเนียนนะฮะแบบ ปื๊บทีนี่โอ้โหตายเลยนะแบบไม่มีทางรอด นั่นใครอะ สวัสดีเพื่อนนายเป็นใครอะ boyfriend เหรอ อ๋อมันจะมีพวก girlfriend กับ boyfriend นี่หว่า พอตีแล้วแบบมีเสียงด้วยโอ้ยสุดยอดจริงนะ แม่งต้องบอกเลยนะว่าแบบโคตรเก๋นะแบบตีแล้วโอ้โอ้แบบเพียงโดน เหมือนโดนใครตุ๋ยมาอะไรตรงนี้ นะครับแหมแล้วผมอยากถ้าเกิดผมอยากจะกลับที่เดิมผมกลับไงวะ นั่นใครครับ Country Prisoner อุ้ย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 เกิดอะไรขึ้น What นาย โอ้ยมันมึงโหดจัง แบบมาถึงนี่แบบตีแบบ critical อะ นะไม่ติดพิษด้วยนะตีทีโอ้ยมันให้ amethyst มาด้วยวะผู้ชมมันให้ amethyst มาด้วยนะผมซึ่ง amethyst สามารถเอาไปทำเกาะ amethyst ได้ นะครับเกาะ amethyst ดีพอสมควรนะ แต่มันเยี่ยมไปเลยนะเกาะ amethyst เนี่ยมันไม่ได้ดีพอสมควรมันดีมากๆเลยนะครับผม โอ้ผมคายพวกไพซอนเยอะๆดีกว่าเป็นความสามารถพิเศษอยู่2ตัวครับผม คือถ้าเกิดจะให้ผมไปตีพวกความสามารถพิเศษนี่ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ ผมแบบดักตีตัวธรรมดาฮะ ตัวธรรมดาถ้าผมยังไม่ถึงก็ drop แล้วนะ ความสามารถพิเศษมันฆ่ายากกว่า เนี่ย โอเคครับมัน drop อะไรวะ drop เจ้าไลโมไนท์นะครับผม โอเค อู้ความสามารถพิเศษมาความสามารถพิเศษ ชิบกายแล้วชิบกายแล้ว ตึงโอ้โหยิงมาลด3เองอะ เป็นไงล่ะความสามารถพิเศษโอ้โหไปละ โอ้ยมันอยู่ถ้าเกิดอยู่ใกล้มันติดพิษครับผม ความสามารถพิเศษฮะ โอ้มีมดแดงมาไล่กัดอะไรเนี่ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยมดแดงไม่เอาดิ มันจะต้องมาไล่กัดเราด้วยล่ะ โอ้โหเลือดมันเมื่อไหร่มันจะหมดนะครับคือ ผมตีแบบสุดยอดนะผมใช้ดาบนี้ตีแล้วนะ เฮ้ยทีนึงนั่นแหละครับโอ้ตัวถ้าเป็นพวกความสามารถพิเศษมันจะ drop ของมาให้นะฮะ เอา drop ไอ้เจ้าอาเมนชีสมาให้ นะผมสำหรับพวกที่มันมีความสามารถพิเศษ นะฮะปึ๊บ โอ้วันนี้ผมได้หมวกอะไรวะเฮ้ยหมวกหนังอย่างงี้ผมชอบอะ เหมือนหมวก G มันเหมือนหมวก GK เลยอะ นั่นไหนอันเนี้ย เอาหมวกนี้ออกครับ เอ้า มันหายไปไหนอะนี่ไง ดันเชื่อผมได้หมวก GK มาแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ใน <laughs> โอเคนะฮะ เย้ เท่นะหมวก GK อ่ะ ผมมีหมวก GK ด้วยป่ะแล้วแบบคือมันมีแต่ข้างหน้าไอ้ข้าง หลังไงคือผมต้องปิดแฮทไว้ครับ มันปิดแฮทตรงไหนนะ ตรงมาตรงนี้แล้วก็ไปตรง หรือว่า setting เหรอไม่ใช่ดิ video setting หรือว่ามันปิดแฮทไม่ได้ครับผม อ๋อปกตินี่มัน 1.6.4 นะฮะปกติมันจะปิดแฮทได้ใน 1.8 นะครับ ผมเจอ dragonfly ด้วยป่ะ ผมเหมือนมังกรจริงๆครับผมแบบตัวใหญ่มาก นะฮะ ผมยังหาทางกลับไม่เจอเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหัวเนียนแคทครับ เฮ้ยดูเท่อะดูเท่ดูเท่ เห็นได้อะแบบมาเป็นเนียนเนียนเลย นะครับผมหัวเนียนแคทนะฮะแล้วก็ใส่หมวกไปด้วยก็ได้ โอ้มันดูฟุ้งฟิ้งเกินไปว่ะ ผมรับไม่ค่อยได้ นะฮะเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรไม่ค่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหดักควายอีกแล้วครับจังหวะนี้ นะฮะ แมงมุมก็แบบค่อยติดไปทีละตัวนะ นะฮะ โอเคครับผม ซึ่งมานี้ผมได้ของมาพอสมควรเลยว่ะ แล้วผมโอ้โหบันไดผมเยอะมาก มีนี่ด้วยฮะ โอ้ข้างบนนี่เป็นแร่เอาไว้ปลุกเสกตัวอะไร <laughs> ปลุกเสกอะเดี๋ยวผมใช้คำพูดที่แบบสุดยอดมาก ปลุกเสกอะ <laughs> แต่เป็นแร่ที่ผมมาโอ้ยผมเจอนี่มาว่าใหญ่ใหญ่ ซึ่งผมสามารถคราฟไปเจ้าสิ่งนั้นได้แล้วนี่ อะไรเสียงอะไรเมื่อกี้เสียงอะไรออกมาเปล่า จะแร่ที่ปลุกเสกได้แล้วผม ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง ไปตอนคืนนะ แร่ปลุกเสกนี่เอาไปปลุกเสกเลยครับ นี่เดี๋ยวขอทราบ ความสามารถปลุกเสกนะฮะ Water Dragon นะครับผม Water Dragon ต้องเอาน้ำมาผสมนะฮะกลายเป็น Spawner Water Dragon นะครับ ปลุกเสก Water Dragon นะฮะปลุกเสกเดี๋ยวทำไมผมใช้คำศัพท์ที่แบบสุดยอดจริง โอ้ฝนตกนะครับตอนนี้ แม่ถึงว่าที่ทำไมกบมาเต็มเลย นะครับผมต้องไปอาศัยบ้านเขาอยู่แล้วล่ะ โอ้ยฝนตกแบบรัวๆเลยนะฮะฝนตกหนักมาก นะครับผมอยากจะกลับไปหากล่องเดิมว่าเอ้ยต้นตัวอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันดูแบบโอ้โหดูสายตามเลยครับ แบบดูน่ากลัวมากอ่ะ โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรครับ เป็นเหมือนเป็นเกราะอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมจะขุดโอ้เป็น bedrock ครับผม ไม่ได้ bedrock obsidian ทางอื่นก็มีแหม่ทำไมเราต้องขุด obsidian ด้วย อันนี้เป็นอะไรนะ มันคืออะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะ ต้องต่อตัวขึ้นไปดูข้างบนแล้วฮะจังหวะนี้ สำหรับผมนี่มันอยู่ไม่ได้จริงๆครับแบบไม่ได้ยุ่งอะไรแบบพวกนี้ อยู่ไม่ได้ผมต้องยุ่งนะฮะ ส่วนที่บ้านคือแบบไม่เสือกมันอยู่ไม่ได้นะครับแหม นี่ผมอยากรู้ว่าข้างบนมันมีอะไร ลมแบบเหมือนนักผจญภัยเลยมาแบบอยากรู้อยากเห็นทุกเรื่องเลย นะฮะ ไปพังแบบพวกอุปกรณ์ที่เขาสร้างไปเยอะเลย นะ โอเค มันเหมือนรูปปั้นเลยสักอย่างนึงเหมือนแบบผมเคยดูโดเรมอนแบบแล้วมันเป็นรูปปั้นหมา ประมาณนั้นเลยฮะ ข้างบนนี่มีลาวาอยู่นะครับผม ลูกตามันเป็นลาวางั้นเหรอ อุดไป อุดไป ตรงนั้นมันมีอะไรอยู่ข้างบนฮะ สิ่งที่ผมอยากรู้มีแค่นั้นแหละ คือรูปปั้นนี้สร้างมาเพื่ออะไรฮะ ฮัลโหลไหนใครก็ได้บอกผมทีว่า สร้างรูปปั้นนี้มาเพื่ออะไร เดี๋ยวคุณลงมาข้างล่างอ่ะผมคุณลงมาข้างล่างเลยกันนะ ผมอยากรู้ว่ารูปปั้นนี้มันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรผมอยากรู้แค่นี้แหละ คือมันอาจจะมีพวกมอนสปาวมอนแล้วมันไม่อยู่ข้างล่างก็ได้นะผม แบบว่าทำการขุดลงมาข้างล่างอย่างนี้เลย นะครับแบบเจาะหัวเขาลงมาเลยนะฮะ ซึ่งผมมาตรวจสอบรูปปั้นนี้มันก็ไม่มีอะไรเลย นะครับ โอ้โห คืออะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยเหรอ รูปปั้นออกจะใหญ่เนี่ยโอ้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย รูปปั้นแบบ ใหญ่แต่ตัวไงไม่มี ใหญ่แต่ตัวเดี๋ยวเฮ้ย Enderman ตัวใหญ่ Ender Golem มันตีแบบโหดร้ายอ่ะโอ้โหตายครับ โอ้โห มันอยู่ ranking ระดับหนึ่งครับผมเซิร์ฟเวอร์นะฮะโอ้โหแน่นอนนะผมไม่มีใครแล้วนี่หว่าไอตัวนั้นตัวอะไรอะ skele ปะ Wanderer นะครับเป็น มันรับจ้างทำอะไรครับเขาเอา Endermium แลกกับกางเกงนะครับผม จริงพวกนี้มันก็เหมือน NPC ของในนั่นนะฮะ NPC ของพวก เจ้า ไอ Enderman ปกตินะครับผม NPC ของ Enderman แล้วที่ผมใช้บ้านเขาอยู่อะไรก็ได้นะ ผมรู้สึกเสียดายแร่ที่ผมเก็บไว้ว่ะ เพราะว่าบ้านเขาก็ดูแบบดูสวยงามมากนะผม ต้องแบบไปเก็บแร่คืนเก็บแร่คืนก่อนแล้วนะฮะ ผมค่อยมาให้บ้านเขาอยู่นะครับผม เนี่ยบ้านเขาก็น่าอยู่นะดูดิ เดี๋ยวผมหลับหนึ่งตื่นกันดีกว่าครับแล้วผมออกไปหาอุปกรณ์ของคืนละ นะฮะฝนก็ยังตกอยู่นะครับผม ตอนนี้หัว <laughs> เนี่ยแค่แบบเหมือนมันเป็นเดดพูลแล้วมีอะไรออกจากหัว นะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมต้องไปหาอุปกรณ์คืนก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมค่อยตายมากลับมาบ้านของเดิมผมอีกรอบนึงก่อนโอ้ยมีแบบแอ่งน้ำด้วยครับแม่ สมจริงจริงๆเลยนะฮะ อากาศแบบโอ้โหสดชื่นแบบเฟรชชี่เนี่ยเฟรชชี่นะฮะ ไอเจ้า Ender Golem นะฮะมันก็มีข้อเสียของมันอยู่นะผมคือว่า จากที่ผมมันก็เหมือน Enderman ธรรมดานะผมที่แบบ ไม่สามารถตีผ่านบล็อกหรือว่าไม่สามารถกระโดดขึ้น ที่สูงๆได้นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นข้อเสียของ Ender Golem นะครับผม ซึ่งมันทำให้ผมฆ่าเขาได้นะฮะ ผมจะสูงขึ้นนะครับผมฆ่าเขาแล้วสูงขึ้นนะ แล้วผมจะได้ Ender Golem Horn มาด้วยซึ่งอุ้ยไว้ทำดาบใน Nightfall ว่ะ ซึ่งผมมีดาบที่ดีกว่าดาบ Nightfall แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมสูงขึ้นนะผม กลายเป็นผมกลายเป็น Ender Golem แล้วฮะผมสูงขึ้นนะผมแบบ ผมนี่แบบสูงขึ้นจนไอ้ต้านี่ถึงกับร้องไห้เลยนะแบบเตี้ยอะไรนอนเดี๋ยวนะฮะ ผมอยากร่างกายปกติครับผมไม่ได้อยากสูงขึ้นผมอยากปกติของผม ปกติของผมมาดีสุดแล้วโอเคครับกลับร่างเดิมนะฮะ แหม ตรงนู้นมีเรือโจรสลัดด้วยนะครับผมตรงนี้มี Ender Chest ผมขอขุด Ender Chest มาดีกว่า ปึ๊บอ๋อถ้าเกิดขุด Ender Chest จะได้ Obsidian ผมลืมไปเลย เฮ้ย ที่นี่มันแบบดูคุ้นๆว่ะเหมือนเป็นรังโจรนะฮะ แบบดูของนี่ครับแหม่สุดยอดจริงนะครับ มีหนังสือด้วยนะฮะการผจญภัย บลาบลาบลานะฮะ ข้างล่างนี่จะมีอะไรครับผม บอกนะว่า หนังสือไอ้ที่นี่มันในที่อ๋อโอเคครับผมจำไปละ ที่นี่มันจะเป็นในเจ้าที่ที่แบบ มีพวกอุ้ยอันนี้ก็เหรอ ไม่เอาเลย ไม่อยากยุ่งกับเขาครับผม โอเคครับผมงั้นเดี๋ยว part หน้า <laughs> ผมขอตัวไปหาบ้านก่อนนะครับผมโอเคครับ part หน้านะฮะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับผม โอเคให้มี Apple Drop ด้วยโอเคครับ see you again นะครับเจอใน part หน้าครับบ๊ายบาย